คือน้องเต่าตัวเนี้ยชื่อน้องเอ จริงๆอยากเปลี่ยนชื่อมากเลย ไม่สบายนะ เป็น เป็นหวัดด้วยนะครับ แล้วก็เราตอนแรกเราก็ไม่รู้นะแป้งเนาะว่ามันเป็นอะไร มันมีอาการแบบหลับทั้งวันน่ะ จนสุดท้ายก็พาไปหาหมอ exotic มานะครับ โดนค่ายาไป สามพันสามร้อย บาท อย่างว่าแหละ เลี้ยง exotic ในราคาแพงกว่าปกติ ทีนี้หมอก็วิจัยว่าโอเคเป็นหวัดหนึ่งแหละ แล้วก็เต่าเด็กเนี่ยเราลองให้ให้ผักไง ทีนี้เต่าเด็กเนี่ยไม่ควรกินผักเลยนะครับ ควรจะกินแต่อาหารเม็ด เพราะฉะนั้นเต่าเนี่ยก็เลยมีแก๊สในกระเพาะนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพที่เขาเอ็กซเรย์มาให้ดูนะ ทีนี้เวลากลับมาบ้านเนี่ยคุณหมอก็ให้ยามาฉีดด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการฉีดยาเต่านะครับ
เนี่ยค่ะ
ยาเนี่ยมีทั้งหมดสามเข็มนะ ก็จะมีเวลาเราฉีดยาเนี่ยเราจะฉีดตรงเขาเรียกอะไรหัวน่าจะหัวไหล่เต่า
น่าจะ
นะ น่าจะประมาณนั้น
มันจะเป็น
วิธีการเนี่ยจริงๆทำคนเดียวก็ได้นะ
โอ้
แต่ว่าเราก็จะ
นี่เราจะฉีดตรงนี้
ลงมานี่นี่นี่นะนี่แถวๆตรงนี้ประมาณตรงนี้
ไหน อ๋อ
อ่า
เราฉีดตรงนี้
ฉีดเนี่ยนั่นแหละเออตรงหัวไหล่เต่านั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยต่อต้าน
เนี่ยไวต่อต้านนะ เข็มก็จะประมาณนี้นะครับ เล็กๆ อย่างนี้ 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 แต่อย่างเงี้ยมีทั้งหมดสามเข็มเลย
หืมมันดิ้นนะเดี๋ยวประเด็นอะ
งั้นเมื่อไรงั้นงั้นงั้นเอาทีละข้างก็ได้
เอาทีละข้างก่อน
เอาโอเคเอาเอาทีละข้างแล้วกันเนี่ยมันดื้อแล้วมันดื้อแล้วให้เช็ดไป ทีนี้เวลาฉีดนะครับ เข็มมันเล็กมาก ท่อนเข็มเนี่ยเท่าเท่าเส้นด้ายอะจับไว้นะ แทงเข้าไปประมาณสักสองมิล ตรงกระดูกนิดๆอ๋อแล้วก็ให้ให้ให้ท่อที่มันยาออกอ่ะหงายขึ้นข้างบนนะครับแทงจับไว้นะ
อืม
แล้วก็เดินยา
อืม
ก็ปล่อยแค่นี้
อ่า แล้วก็เอา
แล้วก็เอาอันแห้ง
คัตตอนบัตรแห้งซับ
โอ้ยโอ้เจ็บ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  นี่นะครับ โอเคเฮ้ยหมดไปหนึ่งเข็ม ก็เหลืออีกสองเข็ม ทีนี้เราทำตัวอย่างให้ดูเข็มเดียวพอ เดี๋ยวที่เหลือจะไม่ถ่ายละ สงสารน้อง
อืม
นี่นะครับ ก็เป็นการให้ยาเต่านะครับ
อืม
ใครไม่เคยดูก็ได้เห็นกันรู้ไว้นะครับ เผื่อนะในอนาคตใครมีเต่าป่วยก็จะได้ทำแบบนี้นะครับ โอเคครับ ไปก่อน
บ๊ายบาย
หวังว่าน้องจะหายเร็วเร็วๆนะครับ สวัสดีครับ เอามาง่ายโชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อย นี
ต่อต้าน่เจ็บ
นี่มันแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วนะ พูดถึงอะ
เหรอ
ก่อนหน้าเนี่ยหัวลืมหลับตาตลอดหดหัวไม่ได้เลย
เออแต่เนี้ยมันหดหัวได้
ดีขึ้นแล้วเนาะ อย่างว่าแหละ เราก็ต้องอุปทานว่ามันดีขึ้น <laughs> โอเค ไปจริงๆเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไงลูก ทนเจ็บหน่อยนะ เดี๋ยวก็หายนะลูกนะ ฮ่าย